สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนแล้วนะครับ 2567 ครับ วันที่พวกเรารอคอยอีกหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปร่วม 2 อาทิตย์ 2 week โอ้โหนะ กลับมาแล้วครับกับแมตช์ที่ Arsenal ครับได้เล่นในบ้านนะ เจอกับ เจ้าป่าแห่งเชอร์วูดครับ Nottingham Forest ครับทีมอันดับที่ 5 อันดับติดกันนอนเราเลยนะครับของเราอยู่ที่ 4 ของเขาที่ 5 นะครับ แล้วก็ แม่ เป็นอะไรที่เหมาะเจาะเหลือเกินสำหรับการได้มาเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับแหมเพราะนั้น อย่างที่บอกไปถ้าเจอกันสัก 2-3 ฤดูกาลก่อนแล้วเก็บเรียบแต่ฤดูกาลนี้เขาเก่งขึ้นมาเยอะมากนะครับ ยิ่งนูโน่เอสปิริโตซันโชอะไรเนี่ยนะ <laughs> พี่นูโน่ ได้กลับมาคุมทีม หลังจากที่ตกงานไปพักหนึ่งนะแล้วก็กลับมาทำให้ฟอเรสต์มีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พร้อมกับบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าเมื่อคืนนี้แล้วนั่งถอดนั่งแปลกันนะสัมภาษณ์เยอะพอสมควรก็แต่ไม่มีเรื่องของที่ได้ไปคุยที่อเมริกานะ ไม่ได้เจาะลึกลงไปถึงเรื่องอเมริกานะครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นแมตช์ที่พี่ต้าคุม Arsenal เป็นนัดที่ 250 โอ้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเครื่องมาเยอะแล้วนะทั้ง4 ปี 5 ปีนะเข้าปีที่ 5 250 นัดแล้วก็จะดูซิว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาฟัง เรื่องบทสัมภาษณ์ของพี่ต้าด้วยละกันอ่ะก่อนอื่นก็ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuay นะ ยังคงขายได้ดีตลอดนะครับ พี่น้องให้การสนับสนุนกันมานะครับ ขนาด 100 กรัมครับหมึกแก้วเกรด A เลยนะครับ ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารปรุงแต่งรับทำความสะอาดอย่างดีมากๆนะอัดแน่นๆในกล่องอย่างนี้ครับ100 กรัม 320 บาทส่งทั่วไทยพร้อมน้ำจิ้มนะครับและถ้าเบื่อสั่ง 3 กล่องขึ้นไปก็คิดเพียงแค่กล่องละ 300 บาทเท่านั้นเองสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayฝากไว้ในอ้อมใจด้วย และเมื่อวานนี้ครับที่พูดเกริ่นๆเอาไว้ผมเดินหน้าแล้วนะครับ เกี่ยวกับเสื้อ FC TeeHuay เดี๋ยวให้ดูภาพล่างก่อนสิ ให้ดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ <laughs> ให้ดูเป็นน้ำจิ้มนี่ภาพล่างออกมาเรียบร้อยแล้ว เรียบ ง่ายเท่สวยใส่แล้วมีสไตล์นี่นะครับแบบเป็นเสื้อคอกลมนะ เป็นสีขาวเลยครับ แล้วก็เป็นโลโก้ของช่องไงนะก็ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมรอเสื้อตัวอย่างที่จะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาใส่โชว์กัน แล้วก็เดี๋ยววันนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ราคาเคาะและไม่น่าจะแพง นะ แล้วก็เมื่อวานก็มีพี่น้องหลายท่านบวกหนึ่งบวกหนึ่งมาวันนี้ขอบวกหนึ่งบวกหนึ่งอีกทีนึงครับ อยากดูกำลังเรา ว่าพี่น้อง FC คนไหนพร้อมที่จะ เอาเสื้อ พูดง่ายเสื้อก็หาซื้อทั่วไปแหละ แต่ซื้อเพราะTeeHuayผมเข้าใจ ปลาหมึกด้วยหากินได้ทั่วไปแหละแต่ว่าอุดหนุนTeeHuayด้วยการที่สนับสนุนครับอยากสนับสนุนก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงในณโอกาสนี้ด้วยนะก็เป็นแบบดูเงียบเรียบเรียบง่ายๆสไตล์เก๋ๆครับเสื้อขาวแล้วทรงพลังนี่นะ เหมือนมีพลังอยู่ตรงกลางเลยนะครับสำหรับ Arsenal นะครับก็เดี๋ยวสักวันสองวันเลยผมใส่โชว์แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของ ราคานะวันนี้อยากจะขอแรงอีกทีหนึ่งช่วยบวกหนึ่งบวกหนึ่งมาอีกทีหนึ่งละกันครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะถือว่าเป็นเสื้อรุ่น Limited Edition เลยและรุ่นแรกเลยนะครับตอนแรกจะทำตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วแต่ว่าก็ดูเหมือนไม่พร้อมนะครับเอาให้มันแบบอยู่ตัวก่อนนะก็เดี๋ยวว่ากันนะครับเอ้าก่อนที่จะไปถึงการคาดการณ์เกมในวันนี้นะครับมาพูดถึง บทสัมภาษณ์ของพี่มิเกลเดต้านะครับเมื่อวานนี้สัมภาษณ์ ตอนสักประมาณ ถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณสักก่อน 6 โมงเย็น นะครับก่อน 6 โมงเย็นนะแล้วก็ได้พูดกับสื่อหลังจากที่สื่อก็รอนะรอแล้วก็รอพี่ต้าเนี่ยจนฝึกซ้อมกับลูกทีมจนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จนมานั่งให้สัมภาษณ์ด้วยอารมณ์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นะ <laughs> ครับดูมีความสุขแล้วก็เพราะว่าจะเป็นนัดที่250ของเขาด้วยอ่ะผู้สื่อข่าวก็เลยถามมาเลยครับว่า หลังจากที่ อยู่ทีมชาติไป2แมตช์นะครับด้วยอาการที่ซุนเซนะนัดสุดท้ายเราเสมอเชลซีนะครับบุกไปเสมอเชลซีในบ้านเขา1-1 ขออนุญาต โดบตัวเองนิดนึง แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็หลังจากที่ฝึกซ้อมที่โชบา เลตี้เรียบร้อยก็มาบ้างพูดคุยกัน พูดถึง ปัจจัยหลายอย่างครับรวมถึงอัปเดตอาการบาดเจ็บรวมถึงที่ แมตช์ที่250ที่จะในวันนี้ด้วยนะครับ พี่ต้าผู้สื่อข่าวถาม ว่าหลังจากที่ ช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยจัดการกับนักเตะยังไง นักเตะที่หลายคนมีอาการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นรายของบุกโยซากาเลโรทอสซานะ ตัวของริคาโดคาราฟิโอลีเกแลนตินี่อะไรพวกเนี้ยผู้สื่อข่าวถาม พี่ต้าบอกว่า ตอนนี้มันมีสิ่งที่มีแต่ด้านบวกเข้ามา ก็คือข่าวดี นะครับข่าวดีเรื่อยๆเลยนักเตะคนนู้นหายเจ็บมาอาจจะยังไม่ได้แบบสมบูรณ์ 100% แต่หายเจ็บมาแล้วก็ลงซ้อมได้แล้วนะครับตอนนี้ที่ง่ายๆเลยก็พูดถึงทอสซาคนแรก เขาบอกว่าตอนแรกดูทอสซาเขาวิตกกังวลนะครับแต่หลังจากที่ ตัวนักเตะ ออกจากเกมปุ๊บเขาได้ต่อสายไปยังเดโรทอสซาทันทีแล้วทอสซาก็บอกว่า Don't worry don't worry <laughs> don't worry boss นะครับ <laughs> ก็ทอสซาก็เลยบอกว่าเหมือนกับบอกว่า ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะครับคือจบเกมอะพี่ต้าคงดูถ่ายทอดด้วยแหละแล้วก็เห็นนะว่าเฮ้ยเจ็บเขาก็ร้อนใจนะก็ โทรไปแล้วก็ทางก็บอกว่า don't worry ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ เมื่อเช้าหลังจากที่ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์เนี่ยเลโดทอสซาก็อยู่ในสนามซ้อมแล้วด้วยนะครับดูเหมือนว่าเราจะรู้สึกเห็นถึงการพัฒนาร่างกายที่ดีของเลโดทอสซาครับแต่ว่าเราจะประเมินกับหมออีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากหมดสัมภาษณ์จะประเมินกับหมออีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะดูอาการของวันนี้อีกวันหนึ่งก่อนที่ช่วงเย็นจะเตะนะครับช่วงเย็นจะเตะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้พวกเขาจะเป็นส่วนหนึ่ง ของทีมในวันนี้อ่ะเดี๋ยวก็ลองตามดูนะของเลโดทอสซาด้วยนะครับผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับตัวบูโยซาก้าแล้วก็ดิคาราไลส์นะครับที่ เป็นยังไงพี่ตาบอกว่า ทั้งสองคนลงฟิตซ้อมให้กับเราดูดีแล้วก็ดูดีมากๆเขาจะว่าดูดีมากๆเพราะนั้นถ้าเป็นการคาดเดาผมว่าทั้งพี่ข้าวดิแคลไลส์นะครับรวมถึงบูโยซาก้าวันนี้ลงแน่แน่ <laughs> ลงแน่แน่นะผู้สื่อข่าวถามถึงเบนไวท์อันนี้แหละเป็น choice สำคัญพี่เสือเบนไวท์อาจจะต้องห่างจากเราไปประมาณเดือนกว่าๆถึง2เดือนเลยนะครับ couple of months นะเขาใช้อย่างนี้เลยนะ คือมันต้องเป็นการตัดสินใจเพราะว่านักเตะทนเจ็บ พี่เสือเบนไวท์นี่ทนเจ็บมาแล้วก็เล่นเป็นตัวจริงมาตลอด7นัดล่าสุดนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนักเตะเองมีความอดทนมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความทุ่มเท คือเขารู้ว่าช่วงที่ผ่านมานักเตะ เพื่อนๆของเขาเนี่ยไม่พร้อมแต่ตัวเขาอะถึงแม้มันจะมีอาการบาดเจ็บแต่ดูพร้อมกับเพื่อนเนี่ยอันนี้ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของพี่เสือนะครับไปอีกครั้งนะ ตัวเขาก็มีอาการบาดเจ็บแต่ว่ามองไปเพื่อนๆริคาโดคาราฟิโอลี่ก็เจ็บทาเครุโทมิยาสุก็เจ็บชินเจนโก้ก็เจ็บเทียนี่ก็เจ็บ ยูเลียนทิมเบอร์ก็เพิ่งหายมาเพราะฉะนั้น เขาเองอ่ะอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดแม้ว่าจะบาดเจ็บด้วย มันก็ทนจนสุดๆแล้วแล้วก็พี่ต้าก็เห็นนะครับสุดท้ายก็คือหลังจากเบรกทีมชาตินี้ก็ได้พูดคุยกับนักเตะพี่ต้าได้คุยกับพี่เสือเบนไว้บอกเบนมึงผ่าเหอะ <laughs> หัวเข่า พี่เบนพี่เสือถึงยอมนะครับแล้วก็ ตอนนี้พี่ต้าบอกว่ามันก็ต้องเป็นการปกป้องนักเตะคือเขาไม่ยอมแล้วไง ไม่ยอมแล้วนักเตะอยากจะสู้ต่อแต่พี่ต้าบอกไม่ยอมแล้วถึงเวลาที่ต้องปกป้องนักเตะแล้ว คือต้องน่าเห็นใจอ่ะนึกออกปะมีอาการตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาจนถึงปีนี้แล้วก็มันเจอกองหลังแล้วบาดเจ็บไงเบนพี่เบนก็ต้องกูก็ต้องสู้ก่อนแล้วว่าแล้วหัวจิตหัวใจเห็นปะสมฉายาพี่เสือขาวไหมล่ะ พี่ต้าบอกถึงเวลาต้องปกป้องนักเตะแล้วก็เลยส่งขึ้นเขียงไปนะครับแล้วก็ ทำให้เห็นได้ชัดว่าจะทำให้เขาไม่มีเขาอยู่ประมาณเดือนถึง2เดือนแน่ๆอาจจะเยอะด้วยแล้วก็แต่ว่าต้องดูปฏิกิริยาดู ผลหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่า พี่ต้าบอกว่าอาจจะล่องหลายเดือนหน่อยแต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบหนูถึงขนาด 2-3 เดือนอะไรไม่นะแล้วก็แต่ตอนนี้ไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้แน่นอนคือต้องตามอาการเป็นระยะระยะไปก็ต้อง thank you พี่เสือแหละที่กัดฟันสู้เพื่อทีมจริงๆนะครับ นะ หลายครั้งที่ฉีดยาหลายครั้งที่ต้องพันผ้าที่พวกเราได้เห็นน่ะต้องถึงเวลาก็ต้องให้พักนะครับผู้สื่อข่าวถามและริคาโดล่ะแหมไปเดินแบบแฟชั่นมารับงาน2 job <laughs> นะครับ พี่ต้าบอกว่า วันนี้ เขาเรียกลิชชี่นะลิชชี่ริคาโดคาราฟิโอลี่เขาเรียกลิชชี่นะครับแต่เรียกลิชชี่บ้างไหมแต่มันดูกระดากปากกันไม่รู้นะเขาบอกลิชชี่มาฝึกซ้อมวันนี้ด้วยดังนั้น ตอนนี้ร่างกายของเขาดูดีมากๆเขาได้รับการดูแลอย่างดีนะครับเขาสามารถทำบางสิ่งบางอย่างให้เห็นก็คือในเรื่องของ section ซ้อมนะ สถานีต่างๆอ่ะ station ต่างๆที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะว่าถ้าจะผ่านความฟิตถ้าจะต้องให้แพทย์พอใจคุณจะต้องผ่านสถานีด้วยแบบผลงานเป็นยังไงอะไรเท่าไหร่เนี่ยพี่ตาบอกเขาทำได้ดีนะครับทำได้ดีแล้วก็นักกายภาพบำบัดก็บอกกับผมแล้วก็เหมือนกับบอกว่า ลิชชี่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เขาน่าจะอยู่ในทีมนะ ก็น่าลงนะผมว่าลงได้นะครับริคาโดคาราฟิโอลีนะครับส่วนในรายของเคียรันเทนี่และก็ทาเครุโทมิสุที่กลับมาลงสนามได้แล้วเนี่ยคือการกลับมาเรียกความฟิตแต่ยังอาจจะต้องรอโอกาสต่อไปนะครับเขาบอกว่ายังไม่ใช่วันนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้สำหรับทั้งคู่นะ คือดูแล้วน่าจะยังไม่พร้อมโอเคอยู่กับทีมแต่ไม่น่าจะพร้อมที่จะลงสนามสำหรับในราย2คนโอเคก็ว่ากันนะอาจจะแบบเก็บเอาไว้ให้แบบดูดี 100% จริงก็อาจจะส่งลงไปยืดเส้นยืดสายคาราบาวครับอะไรครับอันพวกนี้นะก็น่าจะเป็นการ rotation แบบนั้นมากกว่านะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าการที่ไม่ได้ลงเจอหน้านักเตะแล้วก็ไม่ได้มาครบทีมอย่างเงี้ยอยู่ประมาณนัก 2-3 สัปดาห์นะรู้สึกไงเขาบอกเลยบอกว่ามันรู้สึกมันมีอะไรขาดหายไปสำหรับพี่ต้านะ แต่ว่าเมื่อมามองคิดแล้วเนี่ยเราก็ดูแล้วเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่แล้วแต่อยู่ในเงื่อนไขที่จำกัดนะครับเหตุผลที่เราไม่ชนะหลายๆเกมไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราไม่อยากชนะ ฟังดีๆนะเหตุผลที่เราไม่ชนะหลายๆเกมไม่ใช่เป็นเกมที่เราไม่อยากชนะแต่ เราทำได้ดีกว่านี้ไหม เขาถามมาอย่างนี้นะครับเขาถามผู้สื่อข่าวถามคุณเกี้ยเราทำได้ดีกว่านี้ไหมในสภาพที่เป็นปัจจุบันอย่างเงี้ยคือเขาเข้าใจไงเขาเข้าใจสภาพนักเตะแล้วเขาก็ส่วนเรื่องด่าเรื่องว่านักเตะในสนามนอกสนามในห้องซ้อมเนี่ยมันคงจะมีแต่ว่าเขาไม่เคยพูดเลยแล้วเดี๋ยวดูประโยคสุดท้ายที่พี่ต้าพูดนะเดี๋ยวโคตรดีเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เขาเห็นได้ชัดคือ การขาดมิติบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ คือบล็อก เขาบอกเลยตรงเนี้ยเขายอมรับเลยว่าขาดมิติตรงนั้นไปจริงๆก็เราขาดใครอ่านพวกน้องก็เราไม่อยากจะซ้ำอีกแล้วนะเพราะตอนนี้เข้าใจว่าตอนนี้ผู้เล่นน่ะ กลับมารวมทีมกันแล้วแล้วทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาคิดอะไรออกได้หลายอย่างนะครับ การสื่อสารการพูดคุยเป็นเรื่องสำคัญครับตอนนี้พวกเขากลับมาแล้วและเหลือเชื่อเลยนักเตะที่ไปติดทีมชาติมานะเขาบอกงี้เขาบอกว่าตอนที่พวกนักเตะทีมชาติยังไม่ได้กลับมาการซ้อม ของนักเตะที่อยู่เนี่ยอารมณ์จะอีกแบบนึง อารมณ์จะอีกแบบนึงแต่พอพวกนักเตะทีมชาติมานะไม่ว่าจะเป็นทั้งทอสซาไม่ว่าจะเป็นทั้ง กราเบียน2กราเบียนนะครับยาคุปนะปีจินเจนโก้รวมถึงซาลิบาที่ไปรับใช้ชาติปันมาเนี่ยหลังจากที่เข้ามาเจอกัน ต้องยอมรับนะไม่ใช่เจอกัน2สัปดาห์เขาบอกว่าบรรยากาศในสนามซ้อมแม่งเปลี่ยนไปเลยนะครับมันดูมีพลังมากๆเขาบอกว่าเหลือเชื่อว่านี่มันแสดงให้เห็นถึงอะไรแสดงให้เห็นถึง ความกลมเกลียวความเป็น unity นึกออกใช่ป่ะไม่เจอกันตั้ง 2-3 week นะพอมาเจอกันโอ้โหมันรู้สึกคิดถึงอะแล้วก็ทำให้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยเขาบอกว่า มันมีความสุขที่ได้เห็นพวกเขากลับมาร่วมเดินทางในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขารักการที่อยู่ที่นี่นะแล้วก็พวกเขาชอบที่จะกลับมาอยู่ร่วมกันนะครับมันจะนำมาสู่ซึ่งพลังงานทันทีเลยพลังงานด้านบวกทันทีครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองดูที่ว่ามันจะเป็นอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมแน่ใจว่ามันมาถูกทางแล้วนะครับอันนี้คือพี่ตาพูดนะแล้วก็ ผู้สื่อข่าวถามแล้วมาร์ตินเอกาตอนนี้เป็นยังไงพี่ข้าบอกว่ามาร์ตินโอเคดูดีมากตั้งแต่วันที่เล่นกับเชลซีละ โอเคดูดีมากคือร่างกายกลับมาวันนั้นถือเป็นแมตช์เรียกฟิตให้กับมาร์ตินเอเรนการ์ดนะครับแล้วก็ เขาขอบคุณทีมชาตินอร์เวย์ที่เข้าใจนะคือพี่ตาต่อสายตรงไปหาโค้ชผู้จัดการทีมชาตินอร์เวย์แล้วก็คุยกับสตาฟของทีมแพทย์ นอร์เวย์เขาบอกว่าเฮ้ยให้มาก่อนให้มาขอมาคุยขอมาเจอตัวก่อนนะพอมาเจอตัวมาพูดคุยแล้วทีมแพทย์ได้พูดคุยแล้วก็ต่อสายตรงของพี่ต้าก็โอเคให้กลับอันนี้คือสิ่งที่พี่ต้าเขาขอขอบคุณนะครับขอบคุณทีมชาตินอร์เวย์ที่ว่าเขาเข้าใจถึงอาการของมาร์ตินเอเดการ์ดว่าสำคัญขนาดไหนนะครับนี่เขาพูดอย่างนี้เลย พี่ต้าบอกว่าเขาเล่นได้ดีมากในเกมที่ได้เล่นกับเชลซีครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะเขาต้องการเวลาในการลงสนามต้องการเวลาในการเรียกความฟิตต้องการเวลาที่จะ พักฟื้นเพื่อให้ข้อเท้าของเขาเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บได้รับการตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นในการลงน้ำหนักในการวิ่งในการเดินต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้ เขาโอเค วันครึ่งที่ผ่านมาที่เขาลงซ้อมกับทีมทำให้พวกเรารู้สึกดีและตัวเขาเองก็รู้สึกดีด้วยเพราะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆพี่ต้าสัมภาษณ์พร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเลยครับนะ ผู้สื่อข่าวถามว่าการขาดเอเรนการ์ดเนี่ย ทำให้ทีมตกจริงไหม พี่ต้าถามว่าพี่ต้าตอบมาบอกว่า เฮ้ยเราคิดถึงเขานะโดยเฉพาะบรรยากาศในห้องแต่งตัวฟังคำตอบของพี่ต้านะ ผู้สื่อข่าวถามว่าการไม่มีกัปตันอเมริกาเนี่ยทำให้ทีมตกจริงไหม พี่ต้าตอบบอกว่าไงเขาบอก เราคิดถึงเขาโดยเฉพาะบรรยากาศในห้องแต่งตัวนะจริงๆอ่ะเรารับรู้ได้ถึงการที่เขาขาดเขาไปแล้วเราต้องทำเพื่อเขานะครับเมื่อคุณเข้าไปในอยู่ในสนามบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องแสดงออกในสภาวะของความเป็นผู้นำเราคิดถึงเขาจริงๆนะครับการที่ขาดเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้งานของเราไม่ง่ายขึ้นแต่ ไม่ได้หมายความว่าผู้เล่นคนอื่นๆไม่สำคัญผู้เล่นคนอื่นๆ สามารถที่จะทำอะไรให้เกิดความแตกต่างได้เสมอเพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนมีความสำคัญเท่าๆกันฟังพี่ต้าพูดเตะโคตรสุดแม่ สุดแม่ เพราะฉะนั้นถ้าเหมือนผู้สื่อข่าวถามเฮ้ยเนี่ยไม่มีกัปตันนะทีมตกมาโอ้โหตกลงเลยแม่งเล่นไม่ได้เลยตายห่านักเตะที่แม่งเล่นอยู่โหบอสแม่งไม่ชมกูเลย <laughs> ขาดโอ๊ตคนเดียวโหแม่งบอสถึงขนาดบอกสื่อฟังพี่ต้าตอบเด้ โอ้โหตบมือครับ โคตรสุดเลยแล้วได้ใจอ่ะได้ใจของนักเตะในทีมด้วยอ่ะนะ บอกว่าเรารู้สึกคิดถึงเขาครับแต่ว่านักเตะที่เหลือทุกคนก็ทำเต็มที่อ่ะ ทำเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ ต้องมาดูกันเมื่อมารวมทีมกันอีกครั้งมันจะเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่พี่ต้าตอบแล้วผมแบบโอ้โห นักเตะ รักตายห่าถูกป่ะไม่มีการมาว่าไม่มีการอะไรเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็น บทสัมภาษณ์ที่โอเคนะเขามีสัมภาษณ์ถึงเรื่องของราฟาเอลนาดาลด้วยนะครับนาดาลที่เป็นนักเทนนิสแล้วก็ retire ไปก็เป็นไอดอลหนึ่งของพี่ต้านะแต่ว่าผมไม่ได้มาเจาะมาพูดถึงเรื่องของ250วันนี้แมตช์เป็น250เขาบอกว่าพี่ต้าบอกว่าเชื่อไหมผมสนุกทุกเกมอ่ะ ผมมีความสนุกทุกเกมเลยแล้วมันน่าเหลือเชื่อว่าตอนนี้มาถึง250แล้วพี่ต้าเองก็ลืมไปแล้วไม่ได้แบบ ให้ความสำคัญอะไรนะเพียงแต่ว่า อ๋อมันเป็นนัดที่250เลยแต่ว่าผมยังสนุกทุกเกมจริงนะผมรู้สึกขอบคุณ มากๆมีความสุขมากๆครับผมสนุกกับทุกๆเกมเลยเพราะว่า ผมสนุกกับคนที่ผมทำงานด้วย เนี่ยพี่ต้าเห็นไหม ใส่ใจเห็นป่ะ สนุกกับคนที่ผมทำงานด้วยผมโชคดีครับผมรู้ตัวว่าผมโชคดีแค่ไหนที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ โชคดีแค่ไหนที่มีหลายๆคนเป็นเพื่อนร่วมงานมาคอย support ผมจนถึงวันนี้นะ คุณจะต้องการอะไรมากมายอีกล่ะ ถ้าเบื่อคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดีๆคอย support คุณอยู่แล้วนี่คือความสุขของผมที่ผมได้รับนะผมรู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เห็นคนที่ทำงานในองค์กรของเราเนี่ย ได้เห็นความรู้สึกของคนที่ทำงานในองค์กรให้เห็นถึงได้เห็นถึงการทำงานให้กับองค์กรแบบมีความสุขแล้วก็ทำแบบเต็มที่นะพวกเราทุกคนครับมีความสำคัญต่อสโมสรทุกคนเลยนะแล้วก็ สิ่งที่พวกเราจะทำได้ในฐานะเตะก็คือจะต้องนำชัยชนะมาแลกให้กับความทุ่มเทของบรรดาคนเหล่านั้นโอ้โหฟังพี่ตาพูด โคตรชอบ ชอบจริง ตอบแทนด้วยเล่นตอบแทนให้กับบุคคลที่ทำงานให้กับสโมสรแบบมีความสุขแล้วก็ทำงานแบบมีประสิทธิภาพเพราะนั้นสิ่งที่นักเตะควรจะทำก็คือเอาชัยชนะมาเพื่อเป็นการตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นเขาแทบไม่ได้พูดถึงตัวเองเลยเห็นไหมโอ้โหรู้สึกดีมากๆแล้ว250ไม่เลยพูดถึงองค์กรล้วนๆเลย นะครับเราอยากจะซื้อใจนักเตะแล้วซื้อใจบรรดา backup ข้างหลังด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทีมสตาฟโค้ชนะผู้ช่วยสตาฟโค้ชทีมแพทย์ทีมกายภาพ นะครับ ทีมฟิตเนสแม่บ้านใช่ป่ะ โรงครัว เจ้าหน้าที่สนามที่คอยดูแลโอ้โหมันทุกอย่างมันครอบคลุมไปหมดเลยนะครับเพราะนั้นก็ผมว่าเป็นหนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่ดีไม่เสียใจเลยที่ต้องมานั่งแปลดึกๆดื่นๆ <laughs> โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้มารอดูกันครับนัดที่250ของพี่มิเกลเดต้าในการที่จะเจอกับ Nottingham Forest ครับเราเจอกันในแมตช์5แมตช์หลังสุดเนี่ยนะ เจอกันใน5แมตช์หลังสุดเนี่ยเราชนะ 2-1 ชนะ 2-1 แล้วก็เคยแพ้เขาจำได้ไหม 1-0 นะครับแล้วก็ชนะ 5-0 แล้วก็แพ้เขาเพราะนั้นเจอกัน5นัดหลังสุดเนี่ยเราชนะ2แล้วก็เขาชนะ2ไม่ใช่ง่ายต้องบอกแล้วนะไม่ใช่ง่ายแต่ว่า มันเป็นอะไรที่โดยเฉพาะใน ฟุตบอลลีกเนี่ยฟุตบอลลีกสูงสุดเนี่ย Arsenal ชนะ 48 นะครับแล้วก็เสมอ 22 แพ้ไป 26 ก็ต้องยอมรับในช่วงหนึ่ง Nottingham Forest เขาก็เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เป็นอดีตแชมป์ยูโรเปียนคัพเลยนะอ้าวไม่ธรรมดาเพราะนั้นถึงแม้ว่าจะตกต่ำไปบางช่วงหนึ่งแต่ว่า ก็กลับมาแล้วซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังนะตอนที่ Forest ขึ้นมาผมดีใจมากๆนะครับเพราะว่า ทีมที่เป็นทีมคลาสสิกแบบนี้ เรารู้สึกเราชื่นชมอิปสวิชทาวน์ Nottingham Forest Blackburn Rovers อะไรพวกนี้ที่เป็นทีมคลาสสิกอะไรต่างๆนะก็จะรออีกหลายๆทีมให้ขึ้นมา <laughs> เพราะว่าเราคิดถึงดาร์บี้เคาน์ตี้แกะเขาเหล็กไอ้พวกนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะเพราะฉะนั้นสถิติที่ Arsenal เจอกับ Forest ทั้งหมดในทุกถ้วยนะ Arsenal ชนะ 54 ครับเสมอ 22 แล้วก็แพ้ไป 29 นี่คือสถิตินะแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อวานรายละเอียดของบรรดานักเตะของเขานะก็รวมของทั้งคริสวูดทั้งโอดอยอะไรพวกเนี้ยก็คงจะเป็นตัวแสบครับมีทั้งมอร์แกนกิฟไว้แล้วก็มีเอลังกานะตัวกลางเขาก็น่าจะเป็นโดโมรินเควสกับไลอันเยสไลอันเยสที่ตัวป่วนเลยนะเป็นมิดฟิลด์ตัวหนึ่งที่แบบเล่นดีนะครับแล้วก็ป่วนดีมากๆนะครับกองหลังเขาก็มีโมริโลมีโมเรโนมีเลียนโควิดแล้วก็มีโอเลน่านะครับประตูเขาก็เป็นแมสเซลก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งคริสวูดเป็นศูนย์หน้าที่ตอนนี้ร้อนแรงที่สุดครับยิงไป8ลูกแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้อง คุมให้อยู่เอาให้ได้นะครับการคาดการณ์เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวผมนะผู้รักษาประตูเดวิดลายาแน่นอนครับแบ็คขวาจะเป็นยูเลียนทิมเบอร์ แบ็คซ้ายคาราฟิโอลี่ครับคู่เซนเตอร์มากันเยสกับซาลิบากองกลางผมยังคงมั่นใจว่าพี่หมึกโทมัสปาเตลงสนามแน่นอนสื่อหลายหลายคนบอกว่าจะกลับมาเล่นมาเอาพี่ข้าว มายืนแล้วก็มาตินในกาดคู่กับเมริโนแต่ตัวผมยังไม่คิดแบบนั้น พี่หมึกยังไม่มีอะไรผิดพลาดให้เห็นและการที่พี่หมึกได้เล่นในตำแหน่ง holding football ตัวนั้นตรงนั้นนั่นคือตำแหน่งที่ดีที่สุดของพี่หมึกเพราะว่าวันนี้ฟันธงพี่หมึกเล่นเป็นตัวกลางตัวรับให้เราแน่นอนครับประสานงานกับ มาติเนกาดกับพี่ข้าวเดคไลท์เมริโนยังคงจะต้องรอรับโอกาสอยู่ข้างมานั่งสำรองอันนี้ความคิดผมนะทางขวาบูโยซาก้าผมว่าลงนะทางซ้าย ถ้าเบื่อดูกันนะชั่วโมงนี้ผมว่ามาร์ตี้ดีกว่าเพราะอย่าลืมมาร์ตี้ริคาโดคาราฟูรี่มาแล้วมาร์ตี้มีองค์ลงแน่นอนครับหน้าเป้าคลายฮาวเวิร์ดในขณะที่ทั้งเมริโนเองทั้ง ทอซาแล้วก็ไคเบียนเจซุสโลถึงลายฮิมเซลิงไอ้เจ้าหนูอีธานก็คงจะต้องได้รับโอกาสอยู่ตรงมานั่งสำรองคอยไปเปลี่ยนละกันวันนี้ อาจจะไม่คล่องคอเท่าไหร่แต่ผมว่า3แต้มนะครับคือมันต้องอ่ะมันเป็น a must game อ่ะ มันจะต้อง3แต้มแล้วถ้าเราจะกลับมาอยู่ในเส้นทางของการที่จะลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งการได้เล่นในบ้านการได้เล่นกับ Nottingham Forest แม้ว่าอันดับจะอยู่ติดกันก็จริงครับ แต่มันควรจะ3แต้ม1แต้มถือว่าผิดหวังวันนี้เราคิดว่าชนะและเดี๋ยวค่ำคืนนี้ครับตั้งแต่ทุ่มไปไปเจอผมได้ที่ Hope and Hope Craft Bar นะครับอยู่ตรง รามอินทราเลย103ไปนิดนึงอ่ะเลยชิกไปนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปในซอย จะเป็นสนามกอล์ฟอะครับเป็นสนามไดกอล์ฟนะแล้วก็ร้านเนี่ยร้านHope and Hope จะอยู่ชั้น3จะอยู่ชั้น3มีที่จอดรถดีๆหลายคนก็น่าจะลงทะเบียนกันแล้วนะก็มีการส่งสัญญาณกันแล้วไปเจอกันนะเจอกันก็ทักทายกันเรียกกันได้นะครับก็คงประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ไปว่ากันแล้วก็เสร็จจากคู่เราลุ้นคู่ดึกแมนซิตี้กับสเปอร์ต่อ มันแน่นอนนะก็ฝากไว้ในอ้อมใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับ100 กรัมแน่นๆอย่างนี้เลยนะ320 บาทส่งทั่วไทยครับพร้อมกับน้ำจิ้มถ้าสั่ง3กล่องขึ้นไปก็คิดเพียงแค่กล่องละ300 บาทส่งทั่วไทยเช่นกันฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วก็เสื้อก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมรอตัวอย่างมาให้เรียบร้อยมาใส่ให้ดูเนื้อผ้าดูอะไรให้มันดูโอเคก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานำเสนอพี่น้องกันอีกทีแต่วันนี้ขอบวกหนึ่งก่อนใครต้องการเสื้อก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งกันมาจะดูกำลังพลของเรานะครับ ฝากดูคลิปกันยาวๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมานะจะทำเป็นช็อตๆอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะเพราะว่า บางทีก็ต้องหลบนะเพราะว่าบางทีเขาก็เปิดเพลง <laughs> บางทีมันก็ต้องหลบลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวผมก็พยายามจะหลบเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศแล้วก็มาตัดต่อกันเป็นคลิปให้ดูกันในวันพรุ่งนี้ละกันสำหรับบรรยากาศ Arsenal เปิดบ้านเจอ Nottingham Forest ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะหวังว่า3แต้มในคืนนี้ <laughs> ติดตามมาได้สวัสดีครับ